อื้อหือแดดออกปุ๊บ เล่นดินปั๊บ โอ้โห เอาดินขึ้นไปบนหัวแล้วนะ <laughs> แดดออกเพิ่งแดดแดดเพิ่งออกนะฮะ อ๋อดินขึ้นไปบนหัวเรียบร้อยนะ การเล่นดินเป็นชีวิตจิตใจ อืม ดูนะ ดูนะ ดึงโซ่ มับมา หญ้าหมดแล้วเขาว่างั้น <laughs> อ่าเดี๋ยวโยนให้ เดี๋ยวโยนให้ โอ้แม่ส่อง ประท้วงเก่งจริง ๆ เลย สวัสดีสวย สวย เออ คุณยายก็จะเอาด้วยเอ้า อ่า อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อ่า เอามาฝากแม่ๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ดูนะครับ ความซนของแม่ส่องนะครับ น้องนายเผลอแป๊บเดียวเองนะ เอาดินขึ้นไปอยู่บนหัวแล้วเห็นไหมอื้อหือ งานขุดเจาะก็เริ่มมานะครับ <laughs> อ่า